สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะ วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับวีซ่าเกษตรมาอัปเดตให้ทุกคนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังอัปเดตข่าววีซ่าเกษตร ฝากทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนชมคลิปให้จบด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีคำถามที่คนทุกหลายๆคนสงสัยอยู่ในคลิปนะคะ แล้วก็จะได้เข้าใจรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ค่ะ อ่า เรามาฟังข่าวกันเลยค่ะ หัวข้อข่าวก็บอกว่านะคะ เกษตรกรนะคะ วอนรัฐบาลร่วมใจกันทำวีซ่าเกษตรนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะมีข่าวออกมาว่าเออมีการขัดแย้งกันอยู่ คนนี้อยากให้ทำ คนนี้ไม่อยากให้ทำ อ้างว่านั้นจะเป็นอย่างนี้เนาะ อ้างว่าเดี๋ยวเออจะมีมันมีผลกระทบต่อกลุ่มแรงงานแปซิฟิกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ มาฟังเนื้อเนื้อข่าวกันเลยนะคะ เขาบอกว่าหน่วยงานด้านการเกษตรนะคะ ได้เรียกร้องให้กลุ่มพันธมิตรนะคะ รวมตัวกัน และบรรลุข้อตกลงทวิภาคีสำหรับวีซ่าเกษตรนะคะ เพราะความล่าช้าของการทำอนุมัติวีซ่าเกษตรนะคะ จะเป็นปัญหาให้พวกพรรคการเมืองต่างๆนะคะ ก็คือเหมือนพรรคมันก็เหมือนไทยนะคะ จะมีพรรคฝ่ายค้านแล้วก็พรรครัฐบาลใช่ไหม เขาบอกว่าถ้ายังมีปัญหาเกี่ยวกับวีซ่าไม่ได้รับการอนุมัตินะคะ การเลือกตั้งในสมัยหน้าน่ะพรรคการเมืองต่างๆนะคะ ที่ก็จะมีปัญหาเพราะว่าคุณไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณสัญญาไว้นะคะ ก็เหมือนเหมือนกันค่ะ เหมือนกันทุกประเทศนะคะ เวลาจะเลือกตั้งก็สัญญานู่นนี่นั่นนะคะ พอได้เป็นแล้วก็ลืมนะ เหมือนกันทุกประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือในออสเตรเลียนะคะ ชาวออสเตรเลียได้เปิดเผยความขัดแย้งครั้งใหม่นะคะ ในกลุ่มพันธมิตร เรื่องโครงการฟาร์มนี่แหละ บอกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กล่าวหาพรรคนั้นเนาะ ว่ากำลังขัดขวาง การทำข้อตกลงทวิภาคีของวีซ่าอยู่อะไรประมาณนี้เนาะเขาบอกว่า รัฐบาลอะเปิดใช้ข้อบังคับสำหรับโครงการวีซ่าไปแล้วตั้งแต่เดือนกันยานู่น แต่การเจรจาพาทวิภาคีกับประเทศต่างๆนะคะ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้น่ะ ซึ่งซึ่งนำโดยรัฐมนตรีกระทรวง ต่างประเทศของออสเตรเลียนะคะกำลัง มีทำการพูดคุยกับประเทศต่างๆนะคะ ซึ่งหมายความว่านะคะเกษตรกรไม่สามารถ จัดหาแรงงานต่างด้าวภายใต้วีซ่าใหม่ได้นะคะ ก็คือวีซ่าเกษตรนี่แหละ เพื่ออุดช่องว่าง ด้านแรงงานที่สำคัญนะคะ แต่ว่ารัฐมนตรีกระทรวงเกษตร ก็คือนายเดวิดลิตเทิลพาวนะคะ ก็อ้างว่าวีซ่าจะพร้อมใช้ ในวันคริสต์มาสนะคะ แต่นี่ก็คือผ่านมาแล้วเนาะ แต่ก็คือวีซ่ายังไม่พร้อมนะคะทำให้อ่า ชาวเกษตร ชาวสวนนะคะ ต้องออกมาพูดกันเรื่องนี้นะคะ เขาบอกโทนี่ มาฮานะคะ เป็นหัวหน้าผู้บริหารระดับสูงของสหพันธ์เกษตรแห่งชาตินะคะ เขาบอกว่าผิดหวังอย่างเหลือเชื่อนะคะ จากความล่าช้าของโครงการวีซ่านะคะ ก็คือ วีซ่าเนี่ยคือมีการพูดคุยตั้ง สัญญาว่าจะให้วีซ่าตัวนี้ออกนะคะ ตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ นี่ก็จะเป็นเวลาเกือบ สี่ ปีแล้วนะคะ แต่ก็ ยังไม่ ไม่มีไม่เห็นความพร้อม ของวีซ่าที่จะเกิดขึ้นนะคะ มันแค่ต้องทำนะคะ มันเป็นความมุ่งมุ่งมั่นของรัฐบาลว่าอยากทำ แต่ว่า เขาบอกว่ามันใช้เวลานานเกินไปนะคะ มันก็จริงนะคะ ก็คือรอไปรอมาอยู่นะคะ ถ้าวีซ่าไม่ทำงานหรือก็หมายความว่าถ้าวีซ่าไม่อนุมัติ ก่อนการเลือกตั้ง ปีหน้านะคะ อาอาจจะส่งผลในทางลบ ต่อการเลือกตั้งก็คืออาจจะไม่ได้รับเลือกตั้งนั่นเองนะคะ ก็คือคนอาจจะเปลี่ยนใจไม่เลือกพวกเขาแล้วอะไรประมาณนี้ พวกในส่วนภูมิภาคของออสเตรเลียนะคะ แรงงานเป็นปัญหาที่แท้จริงและมันเกิดขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ เขาก็รับรู้กันนั่นแหละว่าปัญหาปัญหาสำคัญปัญหาหลักก็คือการขาดแคลนแรงงานของเกษตรนะคะ แต่ก็คือ ยังไม่มีการทำอะไรนะคะ ยังไม่มีการ ผลักดันให้วีซ่าตัวนี้มันเกิดมันอนุมัตินะคะ มา เจอมาโนนะคะ ประธานสหพันธ์เกษตรกรแห่งรัฐวิกตอเรียนะคะ กล่าวว่ากลุ่มพันธมิตรใช้วีซ่าเกษตรนะคะเป็นฟุตบอลการเมืองนะคะ ในขณะที่ภูมิภาคในออสเตรเลียประสบปัญหาขาดแคลน แรงงานอย่างรุนแรง กลุ่มพันธมิตรต้องการแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำและลงมือทำนะคะ เรากำลังนำ ไปสู่การเลือกตั้งและกลุ่มพันธมิตรต้องแสดงให้เห็นว่าพวกเราสามารถทำงานร่วมกันเพื่อให้ได้ผล ในทางปฏิบัตินะคะ เกษตรกรและชาวออสเตรเลียในภูมิภาคจำนวนมากคิดว่าการลงคะแนนให้กับกลุ่มพันธมิตรจะดีกว่า สำหรับพวกเขา แต่ถ้าพวกเขาไม่สามารถแสดงให้เห็นว่าพวกเขาทำได้นะคะ ก็คือสามารถจะช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานช่วยผลักดันวีซ่าให้ ให้มัน สำเร็จนะคะ เขาอาจพวกเขาอาจจะมีปัญหาในช่วงเลือกตั้งนะคะ นั่นก็คือเป็นคำกล่าวของ เอมมา เจอมาโนนะคะ ประธานสหพันธ์เกษตรแห่งรัฐวิกตอเรีย เขาพูดไว้นะคะ เจอมาโนบอกว่า วี เอฟ เอฟ รู้สึกหงุดหงิดเป็นพิเศษเกี่ยวกับการขาดแคลนการสนับสนุนจากทั้งสองฝ่ายนะคะ สำหรับวีซ่าเกษตร ต้องมีสัมปทานและการประนีประนอมบางอย่าง ภายในกลุ่มพันธมิตรไอ้พันธมิตร ซึ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเสรีนิยมนะคะ ไม่สามารถวาง ไม่สามารถ วางสิ่งกีดขวางบนถนน อย่างต่อเนื่องเพื่อความก้าวหน้าได้นะคะ และนั่นเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือกลุ่มพันอ่ากลุ่มฝ่ายค้านก็จะชอบ หา ผลว่า เออ วีซ่าตัวนี้น่ะ จะมีผลกระทบอย่างนั้นอย่างนี้ตัวนั้นตัวนี้ นะคะ ก็เลยทำให้ ไม่สามารถอนุมัติวีซ่าได้สักทีนะคะ ก็คือ ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลงัดกันไปงัดกันมานะคะ ส่วน เกษตรกรนะคะเป็นเป็นฝ่ายที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็พวกเราคนที่รอยื่นวีซ่าก็ได้รับผลกระทบนะคะ ก็หวังว่านะคะเขาจะร่วมมือร่วมใจกัน ผลักดันให้วีซ่าตัวนี้อนุมัติสักทีนะคะ ก็สงสารพวก คน ชาวสวนนะคะที่ต้องการแรงงานนะคะ มีอุตสาหกรรมหมุนเวียนทางการเกษตรจำนวนมากนะคะ ที่จะต้องพึ่งพาความสำเร็จของวีซ่านี้นะคะ เขาบอก ก็คือทุกคนก็รอรอรอนะคะ รอวีซ่าจะอนุมัติ พรรคแรงงานของรัฐบาลยังได้ยืดตามความล่าช้าโดยเขาก็อยากให้มันเป็นออกมาเป็นแบบเป็นรูป รูปแบบที่แท้จริงนะคะ ประกาศเนี่ยยิ่งใหญ่มากนะคะ ประกาศว่าวีซ่าตัวนี้จะออกมานะคะ พูดแบบเป็นเชิงประชดเลยนะคะ บอกว่า ยิ่งใหญ่ในการประกาศแต่ล้มเหลวในการส่งมอบนะคะ ก็คือประกาศประกาศอย่างอย่างยิ่งใหญ่นะคะ แต่การส่งมอบไม่เคยสำเร็จอะไรประมาณนี้เนาะโอ้เป็นการพูดที่ค่อนข้างแรงนะคะนะคะ ยังไม่มีข้อตกลงกับประเทศหุ้นส่วน ยังไม่มีรายละเอียดที่เป็นรูปธรรมของการเตรียมวีซ่าและยังไม่มีคนงานในพื้นที่นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาพูดนะคะ เขาบอกว่าเดวิด ลิตเทิลพาวล้มเหลวอย่างชัดเจนในการปฏิบัติตามคำพูดของเขา ปัญหาด้านแรงงานไม่เคยเลวร้ายไปกว่านี้ในด้านการเกษตรนะคะ เป็นการการออกมาพูดที่เหมือนโกรธมากๆเลยนะคะ วีซ่าฟาร์มซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผลักดันโดยคนในชาติถูกต่อต้าน โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสรีนิยมบางคน มานานนะคะ เนื่องจากมีศักยภาพที่ขัดแย้งกับโครงการแรงงานที่สำคัญในมหาสมุทรแปซิฟิก นะคะ คือเขาเขาก็มองว่ามันมันจะมีผลกระทบ ต่อแรงงานมหาในหมู่เกาะแปซิฟิกนะคะ แต่ส่วนตัวคิดว่ามันไม่น่าจะมีผลกระทบอะไร เพราะว่าแรงงานในหมู่เกาะแปซิฟิกเข้ามาในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว ส่วนมากก็จะมาในช่วงหน้าร้อนนะคะ เป็นระยะสั้น เขาจะมาในวีซ่าพวกอ่าสี่ศูนย์สาม อะไรพวกนี้นะคะ ไม่ได้มาอยู่กันเป็นแบบ วีซ่าเกษตรถ้าที่ไทยเราที่ถ้าอนุมัตินะคะ เราก็จะมาอยู่กันแบบยาวๆเลยนะคะ เก้าเดือน อืม พลเมืองในชาติแย้งว่านะคะวีซ่าวีซ่าเกษตรเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อชดเชยการขาดแคลนแรงงาน ที่อาจจะรุนแรงขึ้น คนก็ รอนะคะ เกษตรกรเขาก็รอแรงงานที่จะเข้ามาทำงานนะคะ เขาบอกว่าถ้า ถ้าวีซ่าตัวนี้ยังไม่อนุมัติปีนี้นะ ปีหน้าจะมีการเลือกตั้งแล้วรัฐบาลอาจจะไม่ได้รับการเลือกตั้งเลือกตั้งแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ก็มาดูกันค่ะ เพราะว่าถ้ามีหน่วยงานของเกษตรกรนะคะ ออกมา พูดแบบนี้แล้วก็ผลักดันแบบนี้แล้วนะคะ หวังว่า อ่า วีซ่าตัวนี้นะคะ จะ ได้รับการอนุมัติสักทีนะคะ ได้มีมีหลายๆกลุ่มเข้ามาผลักดันให้วีซ่าอนุมัติ อ่าแล้วก็ หวังว่าเราจะได้ยินข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ ก็คือ จุดกำหนดของอ่าเฟสสองก็คืออย่างที่เรารู้ว่าในเดือนในเดือนเมษานะคะ แล้วก็หวังว่าเราจะได้ยินข่าวได้รับข่าวดีก่อนเดือนเมษานะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามข่าวด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ภาษาอังกฤษค่ะ อย่าลืมเรียนไว้บ้างนะคะ ฝึกฝนไว้บ้าง ได้พื้นฐานในการสื่อสารก็ยังดีนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มองหาเอกสารนะคะ ก็อยากได้อยากทำรีซูเม่ก็ติดต่อมาได้นะคะ ทางอ่า Facebook ชื่อ Facebook Page นะคะ ชื่อเดียวกับช่อง YouTube อ่าของเรานะคะ ก็คืออีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็ความใจชื้นให้กับคนที่รอวีซ่าอยู่นะคะ ว่าเออ มีกลุ่มคนมาผลักดันเพิ่มขึ้นอีกแล้ววีซ่าจะได้รับการอนุมัติเร็วๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ไว้ให้มีอ่าข่าวอะไรมาอัปเดตเพิ่มเติมอีก เดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ